ไทกรรับเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปเสียงจริง คลิปเสียงนั้นเป็นการไปโพสต์ว่าดีลกับ เจ้าหน้าที่กรมศุลกากร แต่เกิดการอธิบายในภายหลังนะครับคุณไทกรบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องการยัดเงิน10 ล้านเพื่อเคลียร์หมูเถื่อนเพราะว่า1คือ10 ล้านนั้นเป็นค่าดำเนินการที่เอกชน หรือใครก็ตาม เขาจะต้องจ่ายกับค่าดำเนินการที่เป็นทนายความ ในฝั่งของ เขาอ้างว่าเป็น คณะทำงานและทนายความที่ปรึกษาทางกฎหมายของธรรมนัสพรหมเผ่า เขาเรียกกันไปกันมาและอันที่สองคือไอ้สิ่งที่คุยกันมันไม่ใช่เรื่องหมูเถื่อนตามที่เขาไปพาดหัวข่าว ตามขบวนการปั่นหัวสื่อ หรือสิ่งที่สื่อกลายเป็นเหยื่อเพราะว่าอ่อนด้อยความรู้ไปนะครับแล้วก็ไปพาดหัวอย่างนั้น อันนี้ก็ต้องหาข้อมูลเพิ่ม เรื่องหมูเถื่อนนี่ก็เป็นปัญหาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับกับคุณไทกรพลสุวรรณแล้วก็มีคลิปเสียงออกมาแล้วก็ไปพาดหัวข่าวกันใหญ่โตก่อนหน้านั้นนะครับว่าเป็นการคุยกับ คือคลิปเสียงก้อนนี้ ไปพาดหัวเท็จนะครับว่าเป็นการคุยกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรบ้างปศุสัตว์บ้างเป็นการต่อรอง แล้วก็ ไป กล่าวหาว่าไทกรเนี่ยคือคนที่ จะไปเป็นคนส่งสวยอะไรทำนองนี้ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเกิดการชี้แจงเพิ่มเติมออกมานะครับ พูดชัดพูดเจนว่า เสียงที่หลุดออกมานั้นยอมรับเป็นตัวเองแต่ว่าการพูดคุยในครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องหมูเถื่อนเป็นหมูที่ถูกกฎหมาย หรือระหว่างการต่อสู้คดีและถูกกลั่นแกล้งโดยอธิบดีท่านหนึ่ง นะครับ และเงิน10 ล้านนั้นก็เป็นค่าดำเนินการ เมื่อวานนี้หลังจากธรรมนัสพรหมเผ่าพูดอะไรมั่วๆออกไปแล้วก็ ทำให้สื่อที่ติดตามจะเป็นสร.1หรือสายทำเนียบเนี่ยนะครับด้วยความที่ ด้อยประสบการณ์เรื่องของการติดตามคดีหมูเถื่อนเนี่ยนะครับก็ ใช้วิธีการพาดหัวแบบทางการเมืองก็เลยทำให้เห็นว่า เหมือนกับรู้ตัวตนแล้ว10 ล้านเนี่ย มันเป็นใครยังไง นะครับโดยที่ไม่ได้ถามไถ่ว่าสิ่งที่คุณธรรมนัสพูดสั้นๆนั้นมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ก็เลยกลายเป็นเรื่องสนุกโปกฮากันไปเลยทีนี้ สื่อใหญ่ๆที่พอจะ มีพละกำลังในการสื่อสารก็เลยโทรมา สอบถามความจริงกับคุณไทกรตั้งแต่ช่วงเย็นๆของเมื่อวันที่4 ธันวาจนกระทั่งช่วงเช้าของวันที่5 ธันวานะครับ ก็มีข่าวออกมาเดี๋ยวฟังรายละเอียดกันไทกรรับเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปเสียงจริง คลิปเสียงนั้นเป็นการไปโพสต์ว่าดีลกับ เจ้าหน้าที่กรมศุลกากร แต่เกิดการอธิบายในภายหลังนะครับคุณไทกรบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องการยัดเงิน10 ล้านเพื่อเคลียร์หมูเถื่อนเพราะว่า1คือ10 ล้านนั้นเป็นค่าดำเนินการที่เอกชน หรือใครก็ตาม เขาจะต้องจ่ายกับค่าดำเนินการที่เป็นทนายความ ในฝั่งของ เขาอ้างว่าเป็น คณะทำงานและทนายความที่ปรึกษาทางกฎหมายของธรรมนัสพรหมเผ่า เขาเรียกกันไปกันมาและอันที่สองคือไอ้สิ่งที่คุยกันมันไม่ใช่เรื่องหมูเถื่อนตามที่เขาไปพาดหัวข่าว ตามขบวนการปั่นหัวสื่อ หรือสิ่งที่สื่อกลายเป็นเหยื่อเพราะว่าอ่อนด้อยความรู้ไปนะครับแล้วก็ไปพาดหัวอย่างนั้น อันนี้ก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มการชี้แจงบอกว่าจากกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้สัมภาษณ์กรณีคลิปหลุดระหว่างเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรพูดคุยกับชายคนหนึ่ง นะครับ ให้ไปเคลียร์หมูเถื่อน หากทำได้จะจ่าย10กิโลกรัมซึ่งหมายถึงเงิน10ล้านพร้อมระบุว่าเอาตามความจริงไหมล่ะรู้แล้วว่าเสียงใครชื่อย่อทอทหารเป็นนักแฉและนักช่วยเหลือสังคมประมาณนั้นกำลังตรวจสอบอยู่กระทั่งมีการเปิดเผยข้อมูลอักษรทอทหารนั่นคือไทกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ ในวันที่4ธันวาคม ไทกรได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook ชี้แจงกรณีดังกล่าวบอกตอนนี้มีการเบี่ยงเบนประเด็นเรื่องหมูเถื่อนหลังจากมีคลิปเสียง ที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเจรจากับชายคนหนึ่งให้ไปปล่อยตู้คอนเทนเนอร์หมูเถื่อนแลกกับเงิน10ล้านบาทซึ่งข้อเท็จจริงนั้นตนเป็นคนคุยแต่ การคุยในคลิปเสียงนั้นเป็นเสียงของไทกรกับที่ปรึกษาคนหนึ่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือธรรมนัสพรหมเผ่านั่นแหละครับ เพื่อจะนำตู้คอนเทนเนอร์จำนวน38ตู้ซึ่งข้างในบรรจุหมูที่สำแดงถูกต้องตามกฎหมายเพื่อส่งออกไปยังประเทศที่3ซึ่งขั้นตอนนั้นถูกต้องตามเอกสารชัดเจน ไทกรบอกว่าแต่สิ่งที่ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ทั้ง38ตู้ได้นั้นเนื่องจากว่าปศุสัตว์เอง ไม่ยอมออกใบอนุญาตเคลื่อนย้ายซากสัตว์ให้ทำให้บริษัทเจ้าของตู้คอนเทนเนอร์บรรจุหมูได้รับผลกระทบและมาร้องเรียน ตอนหลังก็ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากปศุสัตว์เป็นเงินถึง243ล้านบาทซึ่งขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณา ไทกรได้ย้ำนะฮะบอกว่าให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าว ให้ตรงประเด็นเพราะว่ามีการพูดถึงการนำเงิน10ล้านมาเคลียร์กับเรื่องหมูเถื่อนนั้นไม่เป็นความจริงครับ เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือแหลมฉบังชลบุรีไม่ใช่หมูเถื่อนซึ่งบริษัทเจ้าของตู้คอนเทนเนอร์ได้นำหลักฐานเข้ามาชี้แจงต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เรียบร้อยแล้ว นะครับ คือพาดหัวเอาง่าย นะเขาเรียกว่าเป็นการ พาดหัวเอาง่ายนะครับ ฟังข้อมูลข่าวอย่างโง่ นะมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนั้นเพราะว่าความรู้ไม่มีนะฮะเพราะความรู้ไม่มีแล้วก็ไม่คิดจะถามข้อมูลเพิ่ม ก็เป็นการพาดหัวในเชิงของข่าวการเมืองแต่พอดีมันไปกระทบกับทางกฎหมายนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าหลายคน เขียนได้เขียนดีแต่ว่าความรู้ไม่มีมันก็มีถมเทไป มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบนั้นพอเช็คไปเช็คมาเอ้ามันไม่ใช่มันคนละหน้ากันเลยนะครับ นะครับ ไปพาดหัวตามคนที่เคยมีคดีอยู่ออสเตรเลีย แล้วไปให้น้ำหนักแบบนั้นผมว่ามันก็ดูแล้วไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580